สวัสดีครับอยู่กับน้ำฝนดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ครับน้ำฝนมาขับ รถโรโบคอปนะครับ <laughs> รถตัวเองซ่อมครับ แล้วช่างที่ขับคันนี้นะครับจะไปทำรถให้ มาดูกันครับ ขึ้นแล้วบ่เนาะเนี่ย ไหนคนขับไหนคนขับ
ว่าจะลงบ่ลง
อ๋อคืออะไรวะ
โอ้ยบอกกล่าวมันแบบสั่นให้
ไปจักเที่ยวหรือวะเนี่ย ยังกันวะ ช่างโตจะไปทำรถให้ครับ เพิ่งไปอัดลูกปืนมาครับลูกปืนคัดแตก เอาไป เดี๋ยว ฝน ให้ตากล้องเขาถ่ายให้ตากล้องเขาถ่าย
บ่ถ่ายอันตอนเลย
เอา
ไม่เอา
คือประเทศรถ คือ โอ้บ่แม่นอยากได้โรโบคอปหรอวะครับเนี่ย ขึ้นทางไปหน้าพร้อมครับ โอ้ไปแล้วครับ เดี๋ยวตามไปดูที่เทกันครับ น้องเพิ่งขับคันนี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับ รู้สึกยังไงบ้าง นี่ ดูความ คล่องแคล่วว่องไวครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าตัดออกคันนี้ อะไร ไปไหน <laughs> แม่
ขึ้นมาขึ้นมามานั่งร่องมึง
คืออะไรวะ
มานั่งร่องก่อนสิเดี๋ยวหัวมันเป็นยังไง
อ่ะยิ้มแน่ยิ้มแน่ อ่ะเด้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  แบก <coughs> อู้แอร์ฉ่ำข้างนอก แอร์เย็นก็ลดฝนอีกอ่ะ ใครร้องเรียนใกล้ๆวัดเอา
มาด่าออกมาเลยทุกคน มาด่าออกมาเลย
แล่นถาแล่นถาเฝ้าไปเฮ็ดรถนั่นเร็ว โอ้ยไม่แล่นน้ำรถมากันเนี่ย
พอไอตัวตกใจ เอ้า
ผู้ใดล่ะนี่เตียง ผู้ใดมาขับรถนี่เตียง
โอ้
ไปเลย ขับไงวะ โอ้ โดดเถอะ ไปน้ำทางได้ไหมเหรอ
เอา
ตกบวกกล้วยเลย
เห็นบ่บวกเลย เห็นบ่บวกด้วย
ตกบวกกล้วยนอน
เห็นบ่บวกด้วยนอนบ่
อู้แอร์เย็นดีครับ
พันละยานโต๊ะคัน
นี่ทางครับ
เดี๋ยว เอา ไปเรียนทีนึง
คือฝน บ่แม่นสิได้ออกรุ่นนี้มาห้องอีกคันหนึ่ง
เรียนแห้งบ่ได้ ดุม อะไร
นิ่มดีบ่ คาดพวงมาลัยนิ่มดีบ่ พวงมาลัยแน่นเนาะ
อ่อนมันอ่อน
ถ้าคันห้องฝนดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในพวงมาลัยเวลาโตนหลุมซ้ายขวาเนี่ย
มันหลอก อันนี้มัน
ดังกึกกักกึกกักกึกกัก เบรกตดเพิ่น แน่นอน เสียงเบรกดังม่วนเลย
เอาแนมบ่เห็นว่าทางนี้
พี่เฮ็ดรถติดลมเด้อ โอ้คือ ตบท้ายเบาๆ โอ้ สุดแล้วก็ เอาดีๆเอาดีๆสายไฟด้วยนั่น พี่ฮักกันว่าพี่พ้นฮักกันว่าพี่ ปุดแป๊ดปุดแป๊ดเลย ผมมักเสียงเบรกขั้นนี้ครับเด้อ เบรกซิ่ง สั่งเบรกซิ่งร้านเดียวกันครับแต่เสียงไม่เหมือนกัน นี่เป็นตัวผิดบุนี่ ไอ้ขั้นน้องฝนอะโป๊ดโป๊ดอยู่ นี่ครับใกล้ๆครับ ประมาณวิ่ง40 เมตรครับ ไปแล้ว วิ่งคันเดียวครับอีกคันหนึ่งของเท่าแก่ เป็นรถดำยางเก้าครับ หัวหลงเฟื่องท้ายแตกครับเหลือคันเดียว เหลือรถเสียโตครับมาถอย นี่ก็ถ่ายคลิปก่อนครับที่จริงก็ต้องทำเวลาต้องรีบไปซ่อมรถนะครับ ถ่ายคลิปให้น้องก่อน <laughs> ถอยกับบตรงมัน <laughs> ยังคางเขาไม่โคเลย ว่า <laughs> เป็นถ่ายสตอรี่นั่น ถ่าย TikTok หรือเปล่า ลืมเจ้าฟ้าใสหรือบ่ เป็นไง เอาเปลี่ยนกันนี่บอกกับฟ้าใส ฮะ เอาโรโบคอปไปแลกไหม ฝนนั่งกินข้าวบ่ล่ะ ไม่หิวบ่ เดี๋ยวซื้อแนวมาห้องก่อนกินหยังอยู่บ่ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านตัวก่อน อ่ะฝนไปแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องรีบไปซ่อมรถให้น้องก่อนครับ กับเจ้าของรถเนี่ยเสียตัวเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ